แซ่บหลายแซ่บคักสิบบาททั่วประเทศเด้อ
เฮ้ยสูสิได้กินบ่นี่ปลานี่กูเมื่อยเด้มันสิเที่ยงแล้ว อย่าให้มันไหม้เด้ปลา
โอ้ยได้กินอยู่ดอกคันอยากกินปลาน่ะมาปิ้งเอาโลด
โอ้ยมันได้กินบ่น้อปิ้งปลากูควันอึ้งอยู่แหม
อย่าเว้าไปหลายได้กินอยู่ดอก โอ้ย มีแต่ท่ากินบ่มาปิ้ง
มันสิเที่ยงแล้วหิวข้าวว้าย
หิวข้าวไปไปท่า
โอ้ย
โอ้ไปหาเก็บผักท่าพุ่น
บ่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 ขี้คร้านขี้คร้าน
เออคันขี้คร้านก็ท่าอยู่นี่
เออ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 
เคยกินอยู่
มันปลาย่างหรือปลาลมควันนะ โอ้ควันห่วยๆอยู่มึงอย่าไปกินของยายเหมือนได้ยายนั่งถ่าอยู่น่ะ
บักมี่
เคยกินอยู่บ่ปลาลมควันน่ะ
กูบ่เคยกิน กูเคยกินแต่ปลาปิ้ง
อุ้ยลาวคัก
ลาวจั่งใด
โอ้ย เทิงปิ้งเทิงซิมยายสิบ่ได้กินยายนั่งถ่าอยู่น่ะ
อยากกินง่ายหลายมันสิเหลือ
โอ้
ว้าย
บ่เบิดดอกเบิ่งนี่นี่ มีเป็นเพีย
ยายสิบ่ได้กินข้าว
มึงหดเฮ็ดหยังหมากมันเขาเจ้าให้หดฮากมัน
แม่นบ่ แม่น
โอ้มื้อนี้ฮ้อนแท้วะ โอ้ป้าวฝนคือฝนตัวดิโอ้ พอดพอดมันนี่นะ
อิหยังครับอ้าย
ไปซื้อน้ำเพียวโตให้นะ
ได้เงิน
เออเดี๋ยวอ้ายไปใส่คนละครึ่ง
ได้โทรศัพท์เจ้า บ่มีฮอดโทรศัพท์
ของยายของยาย
เจ้าเสียวรถหยังมีตั้งสี่รถ
รถจังแน่ล่ะ
รถองุ่นก็แซ่บมีวุ้น
เออ
อู้แซ่บคัก แบบบ่มีก็มี
บ่
แซ่บส่ำกันเบิดรสส้มรสสตรอเบอรี่หมู่น่ะรสลิ้นจี่
เอ
อุ้ย้
ย
เอารสใดล่ะ
แต่อ้ายเอาลิ้นจี่ องุ่นแล้วก็ส้มสามอัน
ครับ
โอเค
คนละครึ่งแม่นบ่
แม่นบอกว่าเดี๋ยวอ้ายมาจ่ายคนละครึ่ง
เอ้ย ไอ้โทรศัพท์จั่งใดมาจ่ายวะนี่แม่ อู้
พอดพอด อย่าลืมเด้อบอกอันพ่อค้าพร้อมบอกว่าไอ้ใส่คนละครึ่ง
คร
บ้านจูมงัอ่ะ
บ ได้ครับ
โอเคโอเค คนละครึ่งเด้อ
สามรสแม่นบ่
แม่น
ครับครับเดี๋ยวจัดให้ครับคนละครึ่งก็พอค่ะ
มันคือไปโดดใช่ปะ
ไปซื้อบุเซ่เดี๋ยวนี้โอ้ หวันเลยเด้อนี่น่ะ
สอดกรุงเทพสอดบึงกาฬพู้นละ ไปซื้อ
เฮ้ย สิไปไกลแท้ล่ะ
มันก็ไกลโพดเนาะ
ไกลโพดมันสิไปยังไงมันก็แห้งตายพอดี
เออ เนาะเดี๋ยวต้องถามมันจะเข้าเพื่อนมา
เออ ฮ้อนแล้ว
เนาะ
เฮ้ยเหลือสามขวดพอดี คือขายดีเถอะวะ อืม อืม นี่ละ น้ำเพียวโต๊ะให้ลูกพี่สั่งมา โอ้ยบอกว่าใส่สีคนละครึ่งก็พอค่ะเจ้า เฮ้ย พ่อค้าครับจักบาทครับ
หนึ่งสองสาม สามสิบบาทครับ
อิหยังวะซ้ำนี่ก็ได้ใส่เครื่องคิดเลข
ห่วย
พ่อค้าครับรับบัตรบ่ครับ
บ่
แล้วรับหยังสั่น
เงินสดเว้ย
มีคนละครึ่งบ่
มี
เออลูกพี่บอกว่าใส่สิทธิ์คนละครึ่งก็พอค่ะ
เออเป็นหยัง
จักบาทนี่
หนึ่งสองสาม
โอ้ย เด็กคิดอีกแล้วโง่คัก
สามสิบบาทครับ
อ่ะครับโทรศัพท์ อิหยังคือสามสิบบาท
กะคิดคนละครึ่งดิ
เขาเจ้าให้จ่ายคนละสิบห้าก็พอค่ะ
ก็พ่อค้าบ่ได้กินน้ำ
แม่นบ่
เออ
อุ้ย บ่แม่นดอก เจ้าอยู่ตัวข่อยเด้
เออ
เออ
ไปไป
เดี๋ยวข่อยสิได้บอกไอ้ไทยถุงเด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ถุงเย็นขาดเจ็บปะแปดคูณสิบหกเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อืมนี่อย่างวะพวกข้าบ่ได้กินน้ำ
อ้าวก็ไอ้ไทยบอกว่าให้ใส่สีคนละเคิงก็พอค่ะเนาะ
แมนบ่
แม่นแล้ว
ว้ายสิมาคนละเคิงกับพ่อข้าได้จังไดพ่อข้าบ่ได้กินน้ำเงือดหลายอู้
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ตาเพียวโต น้ำผลไม้ตาเพียวโตแห้งกินแห้งสดชื่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำผลไม้ตาเพียวโตมีว่างขายจำหน่ายตามร้านค้าประชารัฐร้านค้าในชุมชน หรือสนใจสอบถามกับดีเจเป๊ปซี่เป้าบึงกาฬได้เลยครับได้เลยครับ